ใช่ครับมีการสแกนฟันแล้วก็เขาก็ทำเป็นเหมือนสามมิติมาให้เราดูเลยว่าฟันเราเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงในระยะเวลาที่เราใส่ไปแต่ละชิ้นเป็นแบบวิดีโอเลยครับ
เราขึ้นมหาลัยแล้วมันหมดวัยใส่เหล็กแล้วครับ
ขึ้นจอให้เราดูเลยว่าในแต่ละวีกเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไง
ระยะเวลาอะไรเงี้ยมันก็ดูตอบโจทย์สำหรับเราไม่นานมากไม่ได้นานไปแล้วก็แบบไม่ได้น้อยไป
คือราคาเนี่ยเขาจับต้องได้แล้วก็เราเนี่ยก็สามารถออกแบบรอยยิ้มออกแบบรูปปากของเราเนี่ยกับคุณหมอได้เลยครับ
ก็รู้สึกว่าตอบโจทย์ขึ้นเยอะครับ แล้วก็มัน8 เดือนด้วยไม่ได้นานถึงปี
ตาม Facebook อะค่ะ ก็ค้นหาจัดฟันใส แล้วก็เจอโปรโมชั่น 39,000 ลดจาก 59,000 ค่ะ
เร็วกว่าใช้ระยะเวลาสั้นกว่าอันนี้แล้วก็ มันใสแบบคนเขาก็ไม่รู้ว่าเราจัดฟันเงี้ยเราแบบอายุแบบก็ประมาณหนึ่งแล้ว ก็เลยคิดว่าดัดเหล็กมันจะเป็นแบบสมัยเด็กสมัยวัยรุ่นมากกว่าเงี้ยเราก็มีโตแล้วก็เลยคิดว่าจัดฟันใสน่าจะ work กว่า
หมอเป็นกันเองครับ ทุกคนเป็นกันเองหมดเลย
ออกแบบ รอยยิ้มกับคุณหมอได้เลยเขาก็จะมีแผนให้เราดูไปเลยว่า ตอนที่ทำไปแล้วเนี่ยจนถึงต้นจนจบเนี่ยฟันเราเป็นยังไงแล้วตอนจบเนี่ยเราพอใจไหมมีแบบแผน1ให้ดูแผน2ให้ดูเราสามารถเลือกได้เลยครับเราจะเห็นผลลัพธ์ตั้งแต่ก่อนที่เราจะเริ่มจัดเลยครับแล้วก็หมอนี่ก็ดูมาว่าหมอนี่เก่งมากครับแล้วก็ให้คำแนะนำดีมากๆครับ
ที่นี่ดีไซน์สะอาดสวยดีครับเขาให้คำปรึกษาดีครับ แล้วก็สะอาดด้วยครับที่นี่
ของบกสมานเนี่ยเขามีหลายสาขาแบบเขาก็น่าจะแบบมีความชำนาญเรื่องด้านนี้ใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันใกล้กับที่อยู่เราด้วยนี่ก็เป็นสาขาใหม่สาขาบางนาก็เลยใกล้มากก็เลยสะดวกมากๆใช่ครับมีการสแกนฟันแล้วก็เขาก็ทำเป็นเหมือนสามมิติมาให้เราดูเลยว่าฟันเราเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงในระยะเวลาที่เราใส่ไปแต่ละชิ้นเป็นแบบวิดีโอเลย
ก็ประทับใจที่แบบพนักงานพี่ๆพนักงานหมออะไรเงี้ยให้ความร่วมมือในการดูแลเคสหนูเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบเหมือนซับซ้อนแล้วก็หนูเดินทางมาแบบไม่ได้เข้ามาในกรุงเทพบ่อยอะไรเงี้ยก็คือเขาก็จะช่วยให้แบบ การดำเนินการเสร็จภายในแค่แบบ1 week แบบเคสช่องปากปรึกษาหมอแล้วก็จะนู่นนี่นั่นให้อือฮึแบบดูแล support ดีค่ะ อือฮึ